สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่รายการเกมรัช Channel นะครับ <coughs> ตอนนี้นะครับก็ สร้างบ้านได้หลังใหญ่แล้ว ไม่ใหญ่หรอก มันเป็นที่เก็บของระดับโลกระดับชาตินะครับ แต่ทางเข้ามันไม่มีครับ ทุกคนที่ดูอยู่นะครับ ตอนนี้ทุกคนที่กำลังติดตามนะครับ ดูซิว่ามันอยู่ไหนกันแน่ ข้างบนหรือเปล่าวะ เราทุบดิ หรือว่าทางเขาจะไปทางนี้พอทุบแล้วมันจะมีอะไรออกมา ไม่ใช่ครับ ความลับ เราจะมาบอกกันท้ายคลิป แต่ตอนนี้เราจะไม่เข้าไปก่อนครับ ผมจะให้ดูกล่องก่อนดีกว่า ค่อยไปดูตอนที่มันมีถ้ำนะครับ เอาละครับ นี่ครับ เหล็กเยอะมาก รอสักครู่นะ โทษทีครับ โอเคครับ ต่อเลย ผมจะพาไปดูถ้ำที่ผมเจอ มันเป็นถ้ำที่ Amazing Thailand มาก อยู่ลึกเหมือนกันนะครับ ตอนที่อยู่หลังไมค์ผมก็ ขุดนะครับ ก็เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง เหมือนกับมีใครทำทางตันน่ะ โอ้ รถพยาบาลมาจากไหน เฮ้ย มันหายไปแล้ว ผมพูดจริงนะ ผมเจอถ้ำอ่ะ เป็นไปไม่ได้ ไม่จริงอ่ะ เราต้องไปของเพื่อมาขุดครับ อย่างนี้มันไม่ไหว ทำโอ้อุตส่าห์เจอแล้ว ถ้ำจ๋า รอข้าจะไปกอบกู้ประเทศชาตินะ รอข้าก่อนเลยประตู <coughs> ทำจ๋าทำอุ้ย เฮ้ย ดูแลลืมเปิดมอด ตอนที่ผม สร้างบ้านผมก็ ไม่อยากให้ใครมารบกวน ไม่อยากให้ creeper มาระเบิดบ้านผมเลยปิด mod ก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก่อนนะเจ้าหนู เฮ้ย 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 นี่ครับเจอแล้ว อะไร นี่ครับ อะไรอ๋อ นะครับนี่ครับ เดี๋ยวสร้างจุดก่อน เดี๋ยวลืม เพราะอะไรมันถึง ใครรู้ก็ช่วยบอกเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บโอเคครับ นี่ครับที่ทำให้ผมเจอ คลิปหน้า จะมาดูเอ้ยไม่สิ จะมา ลงถ้ำกันดีกว่า ติดอะไรวะอ๋อ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยถ้ำยังอยู่หรือเปล่า โอเคยังอยู่ แล้วทำไมหินเราได้ สองสี่อันเมื่อกี้ อ๋อใช่ละ สวยแล้วไง เห็นสีเขียวๆนี่นึกว่า creeper ทุกที โกยเถอะโยม นอนก่อนละเด้อ เด้อเด้อเด้อ ลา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  ลาลา ลาลาลา ลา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 อุ้ย สวัสดีครับเพื่อนชาวโลกเอ้ยชาวโลกชาวไมครับนี่หว่าชาวโลกมาครับ มาบูตอนเช้ากันตอนเช้ามันก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ละ ก็มาบูกันแหละช่างแม่ง เอารถพยาบาลอีกแล้ว ใครตายวะเอ้ยไม่ขอเหยียบแค่นั้น ใครบาดเจ็บต้องพูดอย่างนี้มันถึงจะดี แต่เราก็ไม่มีโอกาสทำฟาร์มเลยอ่ะทำไงดีนะ คลิปไหนจะมาทำฟาร์มดีล่ะครับเนี่ย พอเราไม่พอตอนนี้ผมออกมาเรียนพิเศษนะครับก็ อัดไว้ด้วยตอนที่ ยังไม่ถึงเวลาเรียนนะครับก็มาอัดแต่พอไม่ใช่ไวไฟมันไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะครับเนี่ย <coughs> ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่อะนะ แต่ตอนนี้มันแหลกเป็นช่วงที่อันตราย บ้านเหมือนตึกเลย สร้างอะไรยิ่งใหญ่จัง เอ้ยตายโอ้ไม่ตาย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  เอาละครับ มาเฉลยกันว่าไอ เนี่ยไอใหญ่ๆสูงๆเนี่ย มันเข้าทางไหน ผมจะมีตัวเลือกให้ครับ อย่างที่หนึ่ง ก็คือ ทุบเข้าไป ทุบเข้าไปแล้วเข้าไปเลยนะครับ อย่างที่สอง นะครับก็มีอยู่3ตัวเลือกนะครับอย่างที่สองใช่ไหมครับ ขึ้นไปครับ เข้าดิ ขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็ต่อตัวขึ้นไปจากนั้นก็ทุบตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปขึ้นไปแล้วก็ลงมาครับ อย่างที่สามอย่างสุดท้าย ก็คือ เข้า ทาง นี้นะครับเข้าทางรูปภาพนี้ครับ ก็มีอยู่3ตัวเลือก นะครับอย่างที่หนึ่งทุบตรงนู้นแล้วเข้ามาอย่างที่สองขึ้นไปข้างบนแล้ว อะไรอย่างนี้นะครับอย่างที่สามก็เข้าไปใน รูปภาพนะครับ คลิปหน้าเราจะมาเฉลยกันนะครับ ให้ท่านผู้ชมไปคิดก่อนนะครับ ก็ ไปคิดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนใต้ คลิปว่า ผมจะเขียนทวนให้อีกครั้งว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ <coughs> ก็ขอ ให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ดูให้จบนะครับ โอ๊ยเวน สำหรับคลิปนี้โอ้ยังไม่ถึงครับ ผมก็สร้างเพื่อจะทำฟาร์มนะครับเนี่ย ครับ ผมชอบติดรูปภาพครับ เพราะมันสวยดี สัตว์ต่างๆภาพต่างๆจะได้ดีใจกัน ผมติดต้องแต่ผมติดภาพเพราะมันสวยครับ ผมชอบภาพนี้มัน กลมกลืนกับ นั่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย